สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ตามพี่นะคะมาตามพี่มาเล่นน้ำได้จริงๆเลย แม่นว่าละนายว่าได้ใส่สูเห็นงูอยู่ฟังผุ่นลอยไปฟังผุ่นเลย แกเสือออกมา พาน้องเล่นน้ำ ไปทางไหนเอาทั้งผุ่นบ่
ไปลงไปลงไปเล่นน้ำ
น้องชายมาเรียกพี่ไปเล่นน้ำ อืมจักหมื่นบ่หมื่นของข่อยหมื่นอย่างเดียวเนาะ
เออนอนเล่นแถวนั้นละ
เลิกบ่ลูกเลิกบ่ เออบ่นั่นก็จะเป็นบวกอยู่
เดี๋ยวลงไปลึก งัวเลยงัวเลย
บ่ย่านเด้อ <laughs> ง่วงมาตัวไผตัวมันนะง่วงมาง่วงอยู่ฟังพุ่น <laughs> พี่เขาก็นอนดีดีเด้จะน้อยเพิ่นก็สิไปจิ้มดากพี่อีกได้วันหันนี่พุ่น
ตัวอะไรดำคลือคลือลอยอยู่ในน้ำ
<laughs>
ยาตีบหนาไอ้
โอ้ยถ้านอนลูกไส้ข่อยไหมล่ะหงายเติบมือเฟะ หนีมาลูกหนีมาปล่อยปล่อยปล่อยอัน นั่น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  มาแล้ว พี่หนีแล้วพี่หนีแล้ว เลิศ เลิศเลิศเลิศ เออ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 อย่าอย่าเอาขึ้นอย่าเอาขึ้น <laughs> คุณน่ะเตะขี้ที่พี่ ไงว่อนถอยด้วยเจ้า ไงว่อนถอยด้วยเจ้า
คนคน คน
แม่นอย่างเด้อค่ะ ไอ้แล้วไอ้แล้ววิ่งตามอ้นไปแล้ว ว่าใจแม่นเจ้ามวนอยู่สองตูเนาะ บอนนินบ่เลิกตกลงบอนพี่พุ่น ยังมาแน่งแล้วก็ย่างขาเป๋ ยามนี่ล่ะเล่นบ่ได้ฮู้ว่าขาเป๋
เท้าขาเป๋
<laughs> พุ่นขาลักเตะน้องอีก <laughs> มีการต่อยอีกมีการต่อยขาหลังต่อยน้องอีก
นั่นนั่นนั่นแต่จังสั้นแล้วหาเรื่องจังสั้นแล้ว
อ้นอ้น อ้น เบิ่งง่าเบิ่ง ขี้ต้มอันติเบิ่งโอ้นึกว่าตังมา นึกว่าตังงาบินเนาะตกใจหมด นึกว่าตังงาบินเนาะตกใจหมดเออนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงเลยนั่งลงเต็งไว้นั่นละนั่น นั่งเต็งไว้นั่นละนั่งลงเออนั่งเลยเออนั่งเออนั่งกับอีเฮาตอนนั้นละ โอ้ยจะแม่นหมู่เจ้าเนาะ โอ้ยอ่อนกันละละฝุ่นละเพิ่นอ่อนกันละละละฝุ่น อ่อนไปอ่อนมากง่าหน่อยเน็กน้อง <laughs> นั่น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 เลิศเลิศเลิศกี่โพน้อง
กี่โพน้อง
<laughs> กี่โพน้องกี่โพน้อง ไปแล้วไปแล้ว เจ็ดพีที่สิเมื่อยก่อนละค่ะพุ่น ขากระสั่นเล่นกับบ่ทันเขา
ข้าวกาเหียน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะลัดไปแล้วจะลัดไปแล้วแล้ว
ไปเร็ว
โอ้ โอ้ยโอ้ยค่อยเมื่อย
ขี่รถไหมเนาะ
ค่อยบ่ได้เมื่อยอย่างไหนค่อยเมื่อยน้ำลูกแล่น ยันเอาบ่ฟัง โอ้ย แสงส่องส่องแสง เออเสียงเศร้าล่ะเพิ่นเศร้าล่ะเสียงเฝ้าปากแล้วเมื่อยมาสั่น
บ่ควรไปบ่ไหว
เออเตะเตะน้องอีก สิแล้ว เตะอีกเตะข้าหลังไว้อีกโอ้ยเนาะงูเจ้ากระได นั่นนั่นนั่นดันพี่ลงน้ำเลยกันนั่น โอ้ยเนาะ พุ่น โอ้ยอย่างนั้นคอยที่เมื่อยน้ำเด็กน้อยสองเชือกนี่นะ นั่นนั่นก็บอกว่าถอยเพิ่นสิตะเลิดเพิ่นก็บ่กล้าตะเลิดเลย ไปไปเลิดไปไปลงน้ำเลิดลงน้ำ เลิดลงน้ำเลิดลงน้ำนั่นขวดขวดขวดอะไรจะขึ้นไปนั่น โอ้ยไหลเป็นกล้วยเป็นงัวเลยค่ะนี่
โยนโทรศัพท์กับว่าท่าน
ไปแล้วพุ่นอ่ะพวกพี่บ่ลงน้องกับบ่ลงคือกันนะคะพุ่น หลัดเป็นกล้วยเป็นงัวเลยค่ะนี่
เหี่ยวเกิดยอดเลย
เหี่ยวก็หยอดเอฟซีเพิ่นว่าไม่ไงบอน เบิ่งเบิ่งขายันนอขายันพี่ละพุ่น เบิ่งหนังลูกเจ้าสไลเดอร์ลงไป ดูดูดู
กี่โพน้องเด้อ
ขี้โพแหงไงนะลูกเอ้ย
อะไร
ดูแล้วเหมือนเขามีความสุขมากเนาะ ไอ้เบิ้ง ไปทางไหน ขึ้นไปออฟฟิศเลยบอกบ่งเขาดูดน้ำพุ่น พี่อ้นซ้อนแลนกับเศร้าคือกันละว่าเมื่อย <laughs> เมื่อยแล้ว <laughs> เออ นั่งแล้วนุ่นพญาเลิศแลนต่อบัดท่านนี่
มันยังรันยันเลิศแล้ว
<laughs> พญาเลิศยันเลิศแลนบ่ได้ค่ะวิ่งไม่หันแล้วกลัวเลิศ แสบแห้งนอนน้ำซี่เบิ่งลูก สันตัวเวลาเขาผูกห่างกันละห่างกันโพด ดูดู ปลาตายเมดเทค่ะนี่บ่ได้เอาหม้องมาใส่ไว้เนาะ <laughs> บ่กล้ามาเนี่ย <laughs> ไม่ไงวอนไม่ไงวอนกับผัวนะ <laughs> ไม่ไงวอนกับผัวเล่นเล่นนี้เลิศรักนะคะคุณ <laughs> ยายวอนกับตะเลินวิ่งหนีเลือดรักแล้ว โอ้ พุงแต่ละเชือก กลับไปนอนเลยเด้อนี่ เล่นน้ำเหนื่อย ไม่ไปไหนนะคะพี่กับน้องอยู่ด้วยกันแล้วก็พึ่งกัน <laughs> เมื่อยแล้ววะสันพี่อ้นก็เมื่อยข่อยก็เมื่อยคือกันหลาก็เมื่อยคือกัน แต่พี่อ้นก็ยังเมื่อยหลาก็เมื่อยคือกันเด้อค่ะนี่ บ่งึดบ่งึดหลาอยากเล่นน้ำหลากำลังฮ้อน บ่เพิ่นหลอกเขาเพิ่นทำท่าสิลงแลนหันแต่ใดบัดบ่สุดท้ายเอาขาหลังลากไว้ลงซาซา <laughs> อาผู้น้องหูดีว่าพี่อ้นเล่นมาเฝ้าตาหน่อยเพิ่นกระมิบกระมิบรัดพี่ไว้ไม่ให้พี่วิ่งต่อ <laughs> ท้องมันไข่แล้วนั่นลงมาได้กินน้ำบัดนั้นนั่นแหม โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งตูดเพิ่น สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากเก็บไว้เก็บ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ